สวัสดีค่ะ KK กาญจนา789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ KK มาอัดวิดีโอนะคะ Art gallery นะคะที่ KK ทำงานอยู่นะคะ วันนี้จะโชว์ผลงานนะคะ บรอนซ์นะคะ ช้าง ผลิตมาจากบรอนซ์นะคะทองเหลืองนะคะจากประเทศนะคะสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ก็เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาส KK ก็ มา ขายนะคะ Space Elephant ให้กับเพื่อนๆนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ทุกๆคนก็ จะออกนะคะ มารับประทานอาหารนะคะทานดินเนอร์กับครอบครัวนะคะ ท่านที่เป็น คริสตศาสนิกชนนะคะ ก็จะออกมารับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะ เคเคก็ ทำงานนะคะอยู่ใน Art gallery นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มาถ่าย รูปกับนะคะ Space Elephant นะคะซึ่งเป็น ผลงานประติมากรรมของ ศิลปิน ที่มีชื่อเสียงนะคะระดับโลกนะคะซึ่งมีชื่อว่า Salvador Dali ค่ะ Salvador Dali นะคะเป็นศิลปินนะคะผู้สร้างสรรค์ผลงาน รูปปั้นทองเหลืองนะคะซึ่งมีชื่อว่า Salvador Dali เป็นชาว Spanish นะคะเป็นชาว Spanish มาจากประเทศสเปนนะคะแล้วก็เป็นสัญชาตินะคะสเปน เขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เกี่ยวกับนะคะรูปปั้น ทองเหลืองชิ้นนี้นะคะแล้วก็อีกหลายๆชิ้นนะคะชิ้นนี้มีชื่อว่า Space Elephant นะคะนอกจากนี้นะคะก็จะ มี Persistence of the Memory แล้วก็มี The Piano นะคะแล้วก็อีกหลายๆผลงานนะคะล้วนแล้วแต่นะคะสร้างชื่อเสียงให้กับ Salvador Dali นะคะแทบทั้งสิ้น นะคะวันนี้ เคเคก็เนื่องในโอกาสนะคะวัน คริสต์มาสนะคะเป็นคริสต์มาสอีฟ ก็อยากเรียนเชิญนะคะเพื่อนๆและก็พี่น้องทุกๆท่านนะคะแล้วก็ ลูกค้านะคะท่านใดที่มีกำลังนะคะในการ ซื้อนะคะ สนใจนะคะสั่งซื้อติดต่อกับ KK ได้นะคะ นอกจาก มี รูปปั้นนะคะทองเหลืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะคะใน Art gallery แห่งนี้ ก็จะมีนะคะภาพเขียนนะคะต่างๆเช่นภาพเขียนของแอนดี้ วอร์ฮอลนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยว KK จะพาไปชมนะคะ นะคะ นี่คือ แอนดี้ วอร์ฮอลนะคะเพื่อนๆภาพเขียนที่มีชื่อนะคะมีชื่อเสียงโด่งดัง ผลงานชิ้นนี้นะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาประมาณนะคะ 100,000 เหรียญสหรัฐนะคะ จริงๆแล้วก็ราคา 98,000 นะคะ US ดอลลาร์แต่ว่า เคเคก็จะพูดว่า 100,000 เหรียญมันก็จะได้ง่ายนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ รูปนี้นะคะมีชื่อว่า African Lady นะคะ Black African Lady นะคะสวยค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเคเคจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรับชม นะคะด้านหลัง มีลูกค้าเข้ามาในร้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเคเคจะพาเพื่อนๆนะคะไปรับชม ชิ้นนี้นะคะเอ็ดดี้ วอร์ฮอล ภาพเขียนจำนวนนะคะ200 ชิ้นค่ะเพื่อนๆ มีลายเซ็นนะคะของ ขอบคุณค่ะมีลายเซ็นของศิลปินนะคะเพื่อนๆ ภาพนี้ก็จะเป็น ศิลปินจีนค่ะเพื่อนๆมีชื่อว่าเชิงสแกง เชิงสแกงจะ เป็นศิลปินชื่อดังก้องโลกค่ะเพื่อนๆภาพเหล่านี้นะคะจะเป็นภาพเขียน lithograph นะคะเป็นภาพปริ้นนะคะถ่ายมาจากของจริงค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะ ภาพนี้มีชื่อว่า Two Brothers นะคะเป็นภาพปริ้นค่ะจะมีลายเซ็นของศิลปินกำกับไว้ค่ะแล้วก็จะมี number นะคะภาพนี้จะมี number นะคะนี่คือลายเซ็นของศิลปินค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะด้านขวามือจะมี number นะคะคือหมายเลข28นะคะ จาก1หมายเลข28นะคะจะ จำนวนนะคะ130 ชิ้นนะคะเพื่อนๆ 28/130 ค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่คือผลงานที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะภาพนี้ก็ จะขายนะคะ 15,000 ยูโรค่ะนะคะภาพนี้ไม่แพง นะคะเพื่อนๆเพราะว่าก๊อปปี้อาจจะนะคะเยอะ เดี๋ยวเคเคพาเพื่อนๆนะคะมารับชมนะคะ ภาพนี้นะคะของแอนดี้ วอร์ฮอลเป็นภาพดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ศิลปินมีชื่อว่าแอนดี้ วอร์ฮอลเป็นศิลปินท่านเดียวกันกับ Black African Lady นะคะตะกี้ที่มีโบอยู่ นะคะข้างบน ภาพเขียนนะคะ ศิลปินที่มีชื่อว่าแอนดี้ วอร์ฮอลเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะชื่อดังระดับโลกและก็ ผลงานชิ้นนี้เป็นภาพถ่ายนะคะเป็นภาพปริ้น lithograph ค่ะนะคะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆภาพนี้ก็ ศิลปินคนเดียวกันค่ะ ภาพนี้มีชื่อว่า Diana Ross ค่ะนี่เป็นภาพก๊อปปี้ของ อัลบั้มนะคะแผ่นซีดีนะคะ ก๊อปปี้ซีดีของ Diana Ross รังสรรค์โดยคิดค้นโดยนะคะแอนดี้ วอร์ฮอลก็จะมี ลายเซ็นของศิลปินนะคะชื่อแอนดี้ วอร์ฮอลกำกับอยู่ข้างล่าง นะคะ ภาพเหล่านี้นะคะเป็นภาพที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นภาพปริ้นนะคะจากของจริงนะคะเพื่อนๆ นอกจากนั้นนะคะ เคเคก็จะนะคะพาเพื่อนๆนะไปรับชมนะคะภาพ เก่าแก่นะคะในศตวรรษที่ 16 ค่ะภาพนะคะตรงกลางนะคะภาพนี้ องเดร เลกอนิกนะคะเป็น ชื่อศิลปินนะคะเป็นชื่อศิลปิน ผู้ที่รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่าองเดรีย เดกอนิกค่ะ แอนเดรียหรือว่าองเดรีย เดกอนิกนะคะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูชมภาพนะคะที่อยู่ข้างๆ ภาพนี้เขาเรียกว่า Fauvist Painting นะคะเป็นภาพเขียนซึ่ง มี สีสันนะคะสวยงาม เรียกว่า Fauvist แปลว่า ภาพที่ให้ สีสันนะคะ สวยงามมากๆเป็นภาพ เรือใบนะคะกำลังสู้อยู่กับลมนะคะภาพคนกำลังเล่นเรือใบอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่ง เคเคก็จะนะคะ ให้เพื่อนๆรับชม ภาพนี้นะคะมีชื่อว่า โจเนส ฮิเวอร์ดิงนะคะ โจเนสฮิเวอร์ดิงนะคะเป็นภาพที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จากประเทศนะคะฮอลแลนด์นะคะสวยงามมากนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้เคเคขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ